Welcome to Bandungman School, which is located at Moo 5 Bandungman, Khammouan, Mukdahan Province. There are 39 students and 9 teachers as personnel. Open teaching from kindergarten 1 to grade 6. At present, Mrs. Nuananong Oruang is director of school.
รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา นางนวลอนงค์ โอ่เรือง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงมัน องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา
ด้านที่ 1 การบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับนโยบายหน่วยงานต้นสังกัดบริหารงานด้วยหลักการ 5 ร่วม 5Q โมเดล จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัยถูกต้องมีองค์ประกอบครบถ้วนสมบูรณ์สนับสนุนให้ครูทุกคนนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนมีการติดตามประเมินผลให้ข้อเสนอแนะอย่างต่อเนื่องผู้บริหารมีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษามีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาดำเนินการนิเทศแบบกัลยาณมิตรอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ รางวัลสถานศึกษา ชนะเลิศระดับดีเยี่ยมการคัดเลือกสถานศึกษาในสังกัดที่มีการดำเนินงานในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ITA ออนไลน์ เป็นอันดับที่200ละ99.82 ระดับ AA รางวัลครูผู้สอน ครูปัณฑารีชัยเพชรรับรางวัลด้านการพัฒนาการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมดีเด่น ครูวรินทร์ดีดวงพันธ์ได้รับรางวัลครูผู้พัฒนาผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ดีเด่น และได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติคนดีศรีสพปมุกดาหาร ประจำปี 2567 รางวัลนักเรียน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ระดับสพปมุกดาหาร ชนะเลิศระดับเหรียญทองกิจกรรมเล่านิทานเรียนรวมป .1 ถึง 6 รองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับเหรียญทองกิจกรรมเล่านิทานคุณธรรมป .4 ถึง 6 ระดับเหรียญทองกิจกรรมร้องเพลงไทยลูกทุ่งป .1 ถึง 6 ระดับเหรียญทองกิจกรรมร้องเพลงคุณธรรมป .1 ถึง 3 และรางวัล เด็กดีศรีมุกดาหารเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2567 ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารงานทั้ง 4 ฝ่ายให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบายและตามหลักการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีมีแผนปฏิบัติการมีคำสั่งการมอบหมายงานภารกิจที่ชัดเจน การบริหารงานวิชาการ จัดทำโครงสร้างการบริหารสถานศึกษาตามภารกิจของสถานศึกษาจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีแต่งตั้งคำสั่งมอบหมายงานให้บุคลากรในสถานศึกษาที่ชัดเจน การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการส่งเสริมกิจการผู้เรียนในทุกด้านจัดตั้งสภานักเรียนและสร้างเครือข่ายผู้ปกครองครบทุกชั้นเรียนผ่านช่องทางกลุ่ม LINE และ Facebook ส่งผลให้ผู้เรียนทุกคนมีคุณลักษณะที่ดีงามเช่นกิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมกีฬากิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมทัศนศึกษา เป็นต้น การบริหารงานบุคคล จัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาในวิชาชีพเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง การบริหารงานงบประมาณ มีแผนปฏิบัติการประจำปีดำเนินงานตามแผนจัดทำเอกสารการเงินบัญชีและพัสดุให้เป็นปัจจุบันตรงตามระเบียบแบบแผนที่กฎหมายกำหนด การบริหารงานทั่วไป ปรับปรุงภูมิทัศน์สภาพแวดล้อมทั่วไปให้น่าอยู่ น่าดูน่าเรียนสะอาด สวยงามอยู่เสมออาคารสถานที่มีความปลอดภัยผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยความเอาใจใส่เสมือนเป็นบุตรหลานของตนบนพื้นฐานการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% เพื่อดำเนินการช่วยเหลือได้อย่างครอบคลุมเช่นส่งข้อมูลนักเรียนเพื่อขอรับทุนกสศทุนยากจนพิเศษและส่งมอบเงินทุนครบถ้วน จัดกิจกรรมครู DARE เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติด ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีแผนพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียนมีแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับความจำเป็นส่งเสริมให้ครูผู้สอนได้นำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาครูและผู้ปกครองนักเรียนอย่างน้อยภาคเรียนละ 1 ครั้งเพื่อหาแนวทางในการพัฒนาสถานศึกษาระดมทรัพยากรร่วมกิจกรรมของชุมชนโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาเทศบาลตำบลคำอาหวนและอื่นๆเพื่อประสานความร่วมมือกับชุมชนและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องรวมทั้งเป็นแหล่งบริการด้านงานวิชาการงานจิตอาสาและงานอื่นๆตามสมควร ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้านางนวลอนงค์โอเรืองไม่เคยหยุดพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ถ้ามีการประชุมอบรมพัฒนาตนเองจะเข้าร่วมทุกครั้งและนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษาต่อไป
ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา
ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาภาวะผู้นำครูด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC
องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา
ความสำเร็จที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา 1. คณะกรรมการดำเนินการสอบการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ชั้นป.1 2. คณะกรรมการดำเนินการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT ชั้นป.3 3. คณะกรรมการดำเนินงานการแข่งขันกีฬาเสมาสัมพันธ์อำเภอเมืองและอำเภอว่านใหญ่ องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ ปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดีรับผิดชอบต่อหน้าที่กล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องมุ่งประโยชน์ส่วนรวมโดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้องมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถโดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็กและยอมรับความแตกต่างของบุคคลยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพและไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย